สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยเรื่องไคลน๊อพติโลไลท์คืออะไรนะครับที่มีโฆษณาปัจจุบันนี้เนาะมันมี ผลิตภัณฑ์หลายตัวที่เขาบอกว่าใช้ในการผสมปุ๋ยนะครับ แล้วทำให้ปุ๋ยละลายช้าลดต้นทุนการผลิตปุ๋ยได้ดีมากเนี่ยมันจริงหรือเปล่า มีเพื่อนๆท่านหนึ่งถามมานะครับเกี่ยวกับมันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีช่วงท้ายๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกนี้ในท้องตลาดมาคุยสู่กันฟังว่ามันจริงไหม ซึ่งองค์ประกอบสำคัญก็คือสารพวก ไคลน๊อพติโลไลท์นี่แหละนะครับเขาผสมปุ๋ยเนี่ยมันละลายช้าจริงไหมเรามาดูคลิปนี้กันนะครับก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่พอจะมีกำลังทรัพย์ ช่วยกันในการบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิรามาธิบดีโรงพยาบาลเด็กอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจำเป็นทุกวันนี้ก็หลายโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะสถาบันสงฆ์หรือโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ย ขาดแคลน ทรัพย์ปัจจัยในการ รักษาพยาบาลไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ผู้ป่วยอนาถาอย่างนี้นะครับถ้าใครพอมีทรัพย์ก็สามารถบริจาคได้ตาม คำอธิบายใต้คลิปด้านล่างมันจะเป็นบัญชีของโรงพยาบาลโดยตรงนะครับ เรามารู้จักไคลน๊อพติโลไลท์นะครับว่าคืออะไร ไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยเป็นแร่ตัวหนึ่งในกลุ่มของซีโอไลท์นะครับ ซึ่งซีโอไลท์เนี่ยก็มีขายตามท้องตลาดแต่เจ้าไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยเป็นแร่ตัวหนึ่งเป็นแร่ภูเขาไฟนะครับตัวหนึ่ง ที่เขาใช้ใน ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นในกลุ่มประมงเขาใช้กันเยอะนะครับแต่ในทางพืชเราเนี่ยก็นำมาปรับใช้กันด้วยคุณสมบัติของเขานั่นเองนะครับ แร่ไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยนะครับมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอาจจะยาวหน่อยนะครับ มีชื่อว่าไฮเดรตโซเดียมโพแทสเซียมแคลเซียมอลูมิเนียมซิลิเกต นะครับถ้าชื่อนี้เนี่ยมันก็บอกเลยนะครับว่าไฮเดรตก็คือน้ำ โซเดียมก็คือโซเดียมเกลือโซเดียมนี่แหละนะครับ แคลเซียมมีอลูมิเนียม นะครับแล้วก็มีซิลิคอนเป็นซิลิก้าเป็นองค์ประกอบนะครับ เพราะว่าในตัวของไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยมันมีองค์ประกอบแร่ธาตุหลายชนิดตามที่ได้กล่าวมาก็คือโซเดียมแคลเซียม โซเดียมแคลเซียมโพแทสเซียมและธาตุอื่นๆนะครับ ทีนี้คุณสมบัติทางกายภาพก็มีโครงสร้างแบบภายนอกกับภายในนะครับถ้าภายนอกเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าโครงสร้างของพวกไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ย มันจะมีโครงสร้างเป็นผลึกคริสตัลนะครับภายในของมันเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างเหมือนกับกรงขังสัตว์เคยเห็นไหมครับ เป็นซี่เป็นซี่เนี่ยแต่มันจะเป็นลักษณะรูปคริสตัล ภายในเนี่ยมันจะกลวง นะครับ อันนี้เป็นโครงสร้าง ภายนอกของพวกไคลน๊อพติโลไลท์ซึ่งโครงสร้างพวกนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่บางทีก็แตกต่างกันบ้างตามแหล่งที่กำเนิดก็มีนะครับ ซึ่งสีเนี่ยถ้าเราดูจากภายนอกไคลน๊อพติโลไลท์มันจะมีหลายสี เช่น สีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีขาว สีน้ำตาลพวกนี้มันจะมีหลายสีนะครับ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างภายในของไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างกลุ่มอะมิโนซิลิเกต นะครับ มันจะมีช่องว่างตรงกลาง ไอ้ช่องว่างตัวนี้แหละครับ มันจะรอบตัวของมันเองเนี่ย รอบตัวของพวกอะมิโนซิลิเกตเนี่ย มันจะมีประจุเรียกว่าประจุบวกแคตไอออนในการแลกเปลี่ยนประจุนะครับ ในการแลกเปลี่ยนประจุ ด้วยคุณสมบัติตรงนี้นะครับ เมื่อมันลงไปในดินหรือเขาใช้ในทางอุตสาหกรรม บ่อกุ้งบ่ออะไรพวกนี้ แก๊สพิษอะไรพวกนี้ มันจะดูดซับน้ำและแก๊สพิษ โดยผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนไอออนนะครับ มันจะมีกระบวนการของมันในตัวนี้ซึ่งอธิบายทางเคมียาวนะครับ ก็ อธิบายเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สรุปโครงสร้างภายนอกเป็นผลึก มีหลายสี ส่วนโครงสร้างภายในเป็นอะมิโนซิลิเกตนะครับ เป็นช่องว่างใช้ในการดูดซับน้ำแก๊สพิษธาตุอาหารต่างๆไว้ได้ดีนั่นเองนะครับ ส่วนคุณสมบัติทางเคมีที่เขาใช้กันทางการเกษตรนะครับ 1. คุณสมบัติในการดูดซับแก๊ส น้ำ โลหะหนัก กำจัดกลิ่น กรองน้ำ ปรับสภาพน้ำดิบ กรองสารเคมีที่เกิดจากปิโตรเลียม กำจัดคราบน้ำมัน กรองแร่ธาตุบางชนิดได้ และดูดซับรังสีได้ด้วยนะครับ และคุณสมบัติที่ 2 ก็คือคุณสมบัติในการแลกเปลี่ยนไอออน ion exchange นะครับ คุณสมบัติด้านนี้นี่เองนะครับที่ทำให้ทางนักวิทยาศาสตร์เนี่ย หรือโรงงานผลิตปุ๋ยต่างๆเนี่ยนำมาใช้ในด้านการเกษตร ก็คือพวกไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยมันจะดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ เช่นปุ๋ยเคมีเวลาเราผสมไปแล้วเนี่ยผสมพวกไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยนะครับมันจะดูดซับไว้แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยให้พืชเรานะครับผ่านกระบวนการทำลายเขาเรียกว่า dissolution reaction นะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมันจะเกาะไว้นะครับแล้วก็ค่อยปลดปล่อยออกมาตามนะครับ ตาม pH ของดินด้วย เพราะนั้นการปรับ pH ของดินก็ให้อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับไม่ใช่ว่าใส่ไคลน๊อพติโลไลท์ลงไปแล้วเนี่ยจะดีทั้งหมดเปล่านะครับ ประสิทธิภาพมันจะขึ้นอยู่กับ pH ของดินด้วยนะครับ เรามาดูประโยชน์ของไคลน๊อพติโอไลท์เขาใช้ประโยชน์กันยังไงนะครับ ไคลน๊อพติโอไลท์เนี่ยถ้าใช้ในด้านพืชนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าในการปรับปรุงดินระยะยาวนะครับ ตัวแรกก็คือเพิ่มค่า CEC CEC เนี่ยเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนประจุของดิน ช่วยอุ้มความชื้นนะครับสารอาหารในดินได้นานก็คือมันมีเขาเรียกอะไร มันมีช่องว่างภายในโครงสร้างของมันนะครับของไคลน๊อพติโอไลท์มันมีช่องว่าง ในการดูดซับน้ำและธาตุอาหารไว้ นะครับ เช่นถ้าเราเติมพวกปุ๋ยเคมีลงไปเนี่ยมันก็จะดูดซับไว้นะครับ แล้วก็ตัวของไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยก็จะมีอลูมิเนียมโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม แมงกานีสทองแดงสังกะสีปนอยู่ด้วยนะครับถามว่าไอ้พวกนี้เนี่ยอลูมิเนียมโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมแมงกานีสสังกะสีเนี่ย มีปริมาณเท่ากันไหมต้องตอบอย่างนี้นะครับแล้วแต่แหล่ง บางแหล่งก็อาจจะมีครบ บางแหล่งก็อาจจะมีไม่ครบ มากน้อยนี่ต่างกัน นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือมีจุลธาตุปนมาแน่นอน นะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาเอามาจากแหล่งไหนนะครับตัวต่อมาก็คือ pH ในการรักษาดินให้คงที่นะครับ ก็คือการควบคุม pH ในดินเนี่ยมันเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนประจุใช่ไหมครับเช่นถ้าใน pH เป็นกรดเนี่ยถ้าไคลน๊อพติโลไลท์ดูดซึมธาตุพวกนี้ไว้ธาตุพวกนี้ก็จะไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นในดินไม่ทำให้เกิดพวกไฮดรอกไซด์ไอออนหรือ H บวก OH ลบเพิ่มมากขึ้นทำให้ pH ดินเนี่ยไม่แกว่งมากนัก มันจึงทำให้ pH คงที่โดยที่มันถูกพวกไคลน๊อพติโลไลท์ดูดไว้นั่นเอง นะครับอันนี้เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนาะ ข้อต่อมาคือทำให้พืชมีความต้านทานต่อเพลี้ยราและแมลง ก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับถ้าพืชเนี่ยเขาได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอและสมบูรณ์ นะครับ ยังไงพืชเขาก็ต้องผลิตพวก สารฮอร์โมนต่างๆเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันของเขาอยู่แล้วเหมือนมนุษย์เปรียบเลยนะครับมนุษย์ถ้าได้รับธาตุอาหารครบ5หมู่อาหารก็หมู่เขาก็เติบโตอย่างสมบูรณ์แข็งแรงและไม่ค่อยเป็นโรคง่ายพืชก็เหมือนกันนะครับ ให้ NPK ครบและจุลธาตุครบเนี่ยเขาก็สร้างภูมิคุ้มกันของเขามาเองนะครับอันนี้คือคำตอบตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาคือเพิ่มประสิทธิภาพต่อปุ๋ยอินทรีย์และเคมีทุกชนิด ก็คือในการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาจะใช้ข้อนี้นะครับในการปลดปล่อยธาตุอาหารเรียกว่าเขาเรียกว่า slowly คล้ายๆว่าเป็นแบบปลดปล่อยช้าๆตามความต้องการของรากพืช นะครับ ตัวนี้ขออธิบายนิดหนึ่งเวลาปกติรากพืชเนี่ยเขาจะดูดธาตุอาหารใช่ไหมครับเขาจะปล่อยไฮโดรเจนไอออนออกมา แลกเปลี่ยนกันกับดินกับธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเนี่ยดินก็ไม่ใช่ว่าให้พืชดูดง่ายๆมันต้องมีการแลกเปลี่ยนไอออนกันนะครับ ถ้าใส่ไคลน๊อพติโลไลท์ลงไปเนี่ย พืชเนี่ยเวลาเขาแลกเปลี่ยนไอออนกันเนี่ยไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนไอออนกันปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชได้กิน นะครับให้พืชได้กินไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เกินความต้องการของพืชอันนี้เป็นหลักการที่เขาคิดนะครับ ต่อมาคือช่วยลดกลิ่นและเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักก็คือปุ๋ยหมักมันจะมีกลิ่นพวกแอมโมเนียอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยไคลน๊อพติโลไลท์เป็นตัวดูดซับกลิ่นและดูดซับธาตุอาหารบางตัว เกือบทุกตัวเลยนะครับเข้ามาอยู่ในตัวเองมันก็จะเป็นคล้ายๆ ปุ๋ยหมักเนี่ยเป็นตัวละลายช้าเข้าไปด้วยอีกตัวหนึ่ง นะครับ การป้องกันการชะล้างปุ๋ยประมาณ 30-50% เช่น ถ้าไม่ผสมไคลน๊อพติโลไลท์เช่นปุ๋ยยูเรียเนาะ การหว่านลงไปในดินเนี่ย50-50 เสียครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ตามทางวิชาการเนาะ แล้วก็การชะล้างของปุ๋ยเนี่ยถามว่าทำไมมันไม่ชะล้างใส่ไคลน๊อพติโลไลท์คือมันมีตัวดูดไว้ มันมีตัวดูดซับไม่ให้มันระเหยไปนะครับมันก็คงอยู่ในดินได้นานขึ้น ตัวต่อมาคือป้องกันไม่ให้เม็ดปุ๋ยจับกันเป็นก้อนแข็งก็คือ ถ้ามันถูกอากาศมันจะทำปฏิกิริยากันนะครับ โดยเฉพาะไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยมันดูดซับทั้งอากาศน้ำธาตุอาหารไว้เนี่ยไม่ให้มันทำปฏิกิริยากัน มันจึงแข็งตัวช้าไม่ใช่มันไม่แข็งนะครับแข็งเหมือนกันแต่มันใช้เวลานานนะครับ ตัวต่อมาทำให้เกิดสภาวะ pH คงตัว ในน้ำนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับในดินตามที่กล่าวมานะครับอันนี้ในพืชเนาะนะครับ ต่อมาในสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มผลผลิต 40-50% อันนี้ยังไม่มีงานวิจัยนะครับแต่ไปค้นข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง ในด้านอาหารสัตว์เนี่ยใช้จับอัลฟาท็อกซินซึ่งเป็นสารพวกกลุ่มเชื้อราสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นพิษนะครับถ้าเข้าสู่คนก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นมะเร็งนะครับ เพิ่มคุณภาพให้สัตว์โดยเพิ่มแร่ธาตุอาหารโพแทสเซียมเหล็กโซเดียมซึ่งพวกนี้มันมีอยู่ในพวกไคลน๊อพติโลไลท์อยู่แล้วนะครับ ช่วยเพิ่มธาตุน้ำหนักสัตว์นะครับดูดซับแอมโมเนียเพิ่มประสิทธิภาพการใช้อาหารป้องกันโรคท้องร่วงขจัดกลิ่นเหม็น ป้องกันไม่ให้อาหารจับตัวกันเป็นก้อนแข็งหลักการเดียวกันเป๊ะเลยกับพืชเมื่อกี้นะครับ ส่วนสัตว์น้ำเขาก็ใช้พวกไคลน๊อพติโลไลท์ในการดูดซับแอมโมเนียแก๊สพิษต่างๆจับโลหะหนักตกตะกอนน้ำให้ใสเร็วขึ้น เพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำนะครับแล้วก็กระตุ้นการ ปฏิกิริยาออกซิเดชันรีดักชันได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นของสัตว์เนาะซึ่งในกลุ่มพืชเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดมากเนาะเพราะว่าผมเน้นพืชนะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไคลน๊อพติโลไลท์ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปอันนี้แบบออนไลน์เนาะถ้าใครมีส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนาะจะมีขายอยู่แถว จันทบุรีระยองภาคใต้เนี่ยที่เขาเลี้ยงกุ้งภาคกลางที่เขาเลี้ยงกุ้งเยอะๆเนี่ยนะครับเขาจะใช้พวกไคลน๊อพติโลไลท์หว่านลงเรียนบ่อ เพราะว่ามันช่วยลดกลิ่นพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับปรับ pH พวกเนี้ยที่เขาใช้กันนะครับในบ่อกุ้งอะไรพวกเนี้ย ราคาประมาณ230 บาท10 กิโลอันนี้เจ้าสีส้มนะครับไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือเปล่าราคานี้ อันนี้เจ้าสีส้มชมพูนะครับไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ย490 บาท10 กิโลเท่ากันเลยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนถูกตัวไหนผิดหรืออยู่ในช่วงลดราคาของเขาหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ก็ประมาณสักอยู่ระยะเฉลี่ยเนี่ยผมว่าก็น่าจะประมาณสัก400กว่าบาทเนี่ยนะครับ ต้องถ้าไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าท่านไหนเคยซื้อเนาะอันนี้ไคลน๊อพติโลไลท์นะครับ ทีนี้มาถึงไอ้ตัวจำหน่ายตามท้องตลาดเนี่ยผมในหัวข้อนี้ผมจะหมายถึงว่า เขาประยุกต์ไคลน๊อพติโลไลท์เนี่ยมาใช้ยังไงในท้องตลาดเช่นการใช้กับพืชของเรานะครับพอดีเพื่อนถามมาว่ามันมียี่ห้อหนึ่งนะครับก็จะมาเล่าสู่ฟังเนี่ยเขาใช้ไคลน๊อพติโลไลท์ไปทำยังไงนะครับแล้วมันมีผลยังไงน่าใช้ไหมนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับก็ขอปิด ชื่อยี่ห้อเขาไว้ก่อนนะครับอาจจะไม่เหมาะสมทางเท่าไหร่นะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาเขียนว่าสารปรับปรุงดิน ถามว่ามันถูกไหมมันก็ถูกนะครับก็ไม่ได้ผิดนะครับ มาดูตรงลูกศรสีแดงนะครับส่วนสำคัญของเขาเลย ส่วนประกอบสำคัญไคลนอปติโลไลท์จากประเทศรัสเซียคุณสมบัติพิเศษเนี่ยมีค่า CEC เนี่ยทำให้พืชเนี่ย สามารถกินปุ๋ยได้มากขึ้น นะครับ ซึ่งไคลนอปติโลไลท์เนี่ยตามที่คุณสมบัติของผมพูดมาเนี่ยมันดูดซับธาตุอาหารได้มากขึ้นใช่ไหมครับการปลดปล่อยธาตุอาหารลงซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เขานำมาใช้ตรงนี้ นะครับของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะซึ่งมีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับที่ใช้ไคลนอปติโลไลท์ในท้องตลาดที่นำมาขายกันเนี่ยนะครับ คุณสมบัติเนี่ยเขาบอกว่าเต็มไปด้วยรูพรุนช่องว่างทำให้มีความสามารถในการดูดซับธาตุอาหาร ไว้ได้นานปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืชอย่างสม่ำเสมอพืชโตไวแข็งแรงความต้านทานของลูกพืช ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นคุณสมบัติของไคลนอปติโลไลท์อยู่แล้วนะครับ การผสมแล้วก็ช่วยปลดปล่อยซึ่งเขานำมาใช้ในด้านการเกษตรตามคุณสมบัติที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ทีนี้มาดูสูตรผสมปุ๋ยละลายช้ากันก่อนนะครับจากเมื่อกี้เนี่ยเขาทำมาเป็นผงในการผสมปุ๋ยใช่ไหมครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรคงจะได้ใช้แหละนะครับ สีไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นสีไหนเป็นผงแล้วก็ผสมปุ๋ยใช่ไหมครับเป็นสูตรตามท้องตลาดเขาทั่วไปเขาบอกว่าผสมแล้ว พืชเจริญเติบโตแข็งแรงเป็นปุ๋ยละลายช้าแต่ราคาเนี่ยผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาดูว่าถ้าเราไม่ซื้อแบบนั้นเนี่ย มันมีสูตรผสมปุ๋ยละลายช้ากันไหมก็ไปค้นมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ สูตรปุ๋ยละลายช้าเนี่ยขอนำของคุณมนตรีบุญจรัตน์นะครับของชมรมเกษตรปลอดสารพิษซึ่งชมรมนี้ผมก็ซื้อผลิตภัณฑ์อยู่บ่อยนะครับ ซึ่งซื้อนำมาใช้มันมีหลายตัวนะครับอันนี้ ประเด็นเด่นๆคือเขาแนะนำในการใช้ พวก หินภูเขาไฟไม่ว่าจะเป็นโพไมต์โพมิซัลเฟอร์สเมกไทต์มอลิโลไนท์นะครับแล้วก็ไคลนอปติโลไลท์ที่เราพูดในวันนี้ ไอ้ 4-5 ตัวเนี่ยไอ้5ชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติในการตรึงและแลกเปลี่ยนประจุค่อนข้างดี ถ้าเรานำมาผสมปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยละลายช้าแบบย่อมๆให้เราเลยนะครับเขาก็แนะนำว่าอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรไหนก็ตามเช่น 15 15 15 16 20 0 8 24 24 25 7 7 สูตรไหนก็ตามนะครับ เขาแนะนำให้ ปุ๋ยเคมี1ส่วน ต่อกลุ่มโพไมต์ซัลเฟอร์สเมกไทต์ไคลนอปติโลไลท์เนี่ย5ส่วนเช่น เราจะใช้สูตร 15 15 ผสมกับไคลนอปติโลไลท์เนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 1 กิโลหรือ 1 ส่วน กับไคลนอปติโลไลท์5กิโลหรือ 5 ส่วน ผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็หว่าน ในช่วงปุ๋ยแพงเนี่ยจริงๆก็ต้องเขา ทำไม ช่วงไคลนอปติโลไลท์เนี่ยดังในช่วงนี้เห็นไหมครับแต่เขาไม่ได้ชื่อว่าไคลนอปติโลไลท์นะเขาเปลี่ยนชื่อผลิตภัณฑ์แต่เอาสารไคลนอปติโลไลท์เนี่ยไปใช้ เพราะว่าช่วงนี้ปุ๋ยมันแพงใช่ไหมครับปุ๋ยยูเรียนี่พันกว่าบาท15เนี่ยก็แต่เป็นพันเนี่ยอย่างเงี้ยแต่บ้านผมเนาะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยจึงมีจำหน่ายตามท้องตลาดเพื่อ ทำให้การใช้ปุ๋ยนี่คุ้มค่าขึ้นเขาจึงเอามาผสมนั่นเองนะครับถามว่าเราทำได้ไหมก็ทำตามนี้ก็ได้นะครับซื้อปุ๋ยมาซื้อไคลนอปติโลไลท์มา หรือใช้ภูไม้ก็ได้ภูมิซัลเฟอร์ก็ได้สเมกไทก็ได้มอนิโลไนท์ก็ได้นะครับตัวใดตัวหนึ่ง นำมานะครับปุ๋ยเคมี1กิโลนะครับหรือ1ส่วน ใช้พวก ภูไม้สเมกไทภูมิดมอนิโลไนท์ไคลนอปติโลไลท์นี่5ส่วนหรือ5กิโลผสมกันแล้วก็หว่าน ก็เป็นเหมือนแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ตัวนี้คล้ายๆกันนะครับตัวนี้คล้ายๆกันเลย ซึ่งเขามาทำสำเร็จรูปเนาะแต่เราทำเนี่ยเราผสมเองนะครับถามว่าประสิทธิภาพอาจจะดีเท่าเขาไหมก็อาจจะไม่ดีเท่าเขาแต่เราผสมแล้วเราหว่านในปริมาณที่เราต้องการนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ ในผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยเขาผสม พวกไคลนอปติโลไลท์แล้วใช่ไหมครับที่นำมาเป็นผงเนี่ยเขาก็ผสมพวกจุลธาตุเข้าไปด้วย โอเคไหมครับ เมื่อกี้เนี่ย ตัวแนะนำเนี่ยเขามีปุ๋ยเคมีตัวนี้ใช่ไหมครับที่คุณมนตรีบุญจรัสแนะนำแห่งชมรมเกษตรปลอดสารพิษแนะนำเขาก็บวกสเมกไทพวกนี้เข้าไปเป็นปุ๋ยละลายช้าแต่มันขาดพวกจุลธาตุเราจะเติมยังไงนะครับ เมื่อเราจะผสมนะครับอัตราส่วนปุ๋ยเคมีต่อพวกมอนนิโลไนท์พวกนี้พวกไคลนอปติโลไลท์นะครับ1ต่อ5นะครับ ปุ๋ยเคมี1กิโลไคลนอปติโลไลท์5กิโลอย่างเงี้ยนะครับ พอผสมเข้าไปแล้วปุ๊บเราก็เติมพวกนี้แหละครับเติมพวกคีเลตเนี่ยนะครับพวกเป็นจุลธาตุไม่ว่าจะเป็น พวกยูนิเลตโซนิกสเปเฟติลอนพวกนี้มันจะเป็นจุลธาตุยี่ห้อไหนก็ได้จุลธาตุนะครับ เอาปุ๋ยเคมีลงไป1กิโลนะครับแล้วก็เอาจุลธาตุลงไป นะครับจุลธาตุเนี่ยผมแนะนำไม่ใช้เยอะเนาะแนะนำไม่ใช้เยอะ ถามว่าใช้เท่าไหร่นะครับจุลธาตุเนี่ยถ้าปุ๋ยเคมี1กิโลเนี่ย จุลธาตุเนี่ยประมาณสัก50กรัม นะครับ50กรัมถ้าเป็นช้อนก็ประมาณสัก5ช้อนแกงเราเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับ แล้วก็พวกสเมกไทต์พวก ไคลนอปติโลไลท์เนี่ยประมาณ5กิโล นะครับแล้วก็ผสมแล้วก็หว่านเราก็จะได้ทั้ง NPK จุลธาตุและก็ตัวดูดซับ ปุ๋ยไว้เนี่ย ครบทุกรูปแบบครบทุกตัวแล้วก็หว่านไป ข้าวเราก็เจริญเติบโตพืชไหนก็ได้นะครับพืชไหนก็ได้ใช้สูตรนี้ก็ได้ที่ผมศึกษาข้อมูลมาเนาะนะครับ ก็สรุปอย่างนี้นะครับถ้าใครจะผสมปุ๋ยแบบละลายช้า 1. ปุ๋ยเคมีเนี่ย1กิโลสูตรไหนก็ได้ 2. จุลธาตุเนี่ย50กรัม นะครับ50กรัม 3 พวก สเมกไทต์ พูไมต์ พูมิก มอริโลไนท์หรือไคลนอปติโลไลท์ที่เราพูดอย่างนี้เนี่ย5ส่วนหรือ5กิโลนะครับ1ส่วนต่อ 0.5 ต่อ 5 นะครับ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยหลักจุลธาตุแล้วก็พวกไคลนอปติโลไลท์ใช้อัตรานี้เนาะยังไงใครใช้ก็ไปจดไว้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จุลธาตุเนี่ยถ้าใครต้องการเติมเยอะสามารถเพิ่มได้มากกว่านี้จริงๆผมว่า50กรัมเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วตามที่ผมค้นข้อมูลมาเนาะนะครับ1ต่อ 0.5 ต่อ 5 ประมาณนี้แหละยังไงถ้าพลาดก็ต้องขออภัยด้วยยังไงพี่น้องเกษตรกรลองไปทดลองดูกันนะครับเพราะว่า ถ้ามันมีเขาเรียกอะไรนะ ถ้าผสมกันแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่าที่เราซื้อแต่ถ้าเราไม่มี อุปกรณ์วัตถุดิบเนี่ยเราก็ซื้อของเขามาใช้ก็ได้ถ้ามันดีเราค่อยผสมต่อถ้าเราจะใช้เยอะอย่างเงี้ยนะครับ คำเตือนนะครับสูตรเมื่อกี้นี่มีคำเตือนอะไรบ้าง คำเตือนจากสูตรเมื่อกี้เนี่ยนะครับการผสมเนี่ยที่ผมบอกว่าปุ๋ยเคมี1จุลธาตุ 0.5 แล้วก็ พวกไคลนอปติโลไลท์5ก็คือปุ๋ยเคมี1กิโล จุลธาตุพวกนี้50กรัมแล้วก็ พวก มอนิโลไนท์ไคลนอปติโลไลท์เนี่ย5กิโลอย่างเงี้ย นะครับการผสมเนี่ยมีข้อห้ามเลย ห้ามผสมกลุ่มพวกไคลนอปติโลไลท์หรือพวกปูไม้เนี่ยเกินกว่านี้นะครับถามว่าเกินเนี่ยมันดีไหมมันก็ไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราเติมลงในปุ๋ยเคมีพวกนี้มันจะจับเกาะธาตุอาหารไว้ ถ้ามากไปเนี่ยมันจะเกาะมันจะไม่ค่อยยอมปล่อย มันจะไม่ค่อยยอมปล่อย พอมันไม่ยอมปล่อยปัญหาคือพืชเราเนี่ย จะได้รับธาตุอาหารเนี่ยไม่สมบูรณ์ มันจะออกอาการเหลืองนะครับ ก็ขอให้ผสมเนี่ยตามอัตราที่ผมพูดไปเนาะ นะครับก็ขอใช้ ตามที่ผมพูดไปแล้วกันอันนี้ค้นมาจากข้อมูลทางเชิงวิชาการส่วนอัตราอื่นเนี่ยก็จะใกล้ๆเคียงกันเนี่ยก็จะไม่หนีกันมากนะครับก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไคลนอปติโลไลท์คืออะไรผสมปุ๋ยละลายจริงไหม ตามข้อมูลที่ผมกล่าวมาด้านต้นนะครับไคลนอปติโลไลท์ก็เป็นคุณสมบัติในการ ดูดซับธาตุอาหารปุ๋ยน้ำอะไรพวกนี้ไว้ในตัวมัน นะครับคุณสมบัติพวกนี้มันเป็นคุณสมบัติของพวกแร่ที่ใหญ่อยู่ในพวกภูเขาไฟแล้วมันเป็นแร่รูพุนว่างั้นเถอะนะครับ แต่การที่เรามาใช้นำการเกษตรเนี่ยก็เราก็ใช้ผสมตามที่ผมกล่าวมาก็ได้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้ในบ่อกุ้ง ทางการเกษตรก็ได้แต่ถามว่าถ้าเราจะซื้อพวกผลิตภัณฑ์เนี่ยใช้แล้วเนี่ย ตามที่ผมกล่าวมาหรือผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ไคลนอปติโลไลท์เป็นปุ๋ยละลายช้าเนี่ย ต้องดูว่ามันคุ้มทุนเราหรือเปล่า นะครับถ้าถามผมว่าของเขาดีไหมก็ดีนะครับก็ดี ดีนะครับดีตามคุณสมบัติของไคลน๊อพติโลไลท์นะครับดีตามคุณสมบัติของไคลน๊อพติโลไลท์นะครับส่วนเขาจะผสมพวกจุลธาตุต่างๆมาเพิ่มเนี่ยมันก็เป็นธาตุอาหารพืชที่พืชใช้ได้แต่ปัญหาคือมันแพงเกินไปไหมที่เราจะซื้อ หรือถ้าไม่แพงเราจะใช้ของเขาก็ได้อันนี้ต้องเป็นการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้ก็หวังว่าจะตอบปัญหา ของพี่น้องเกษตรกรท่านที่ได้ถามมานะครับเกี่ยวกับว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาผสมปุ๋ยเนี่ย ผมไปดูแล้วว่ามันมีผสมส่วนของไคลน๊อพติโลไลท์ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับก็หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ การทำงานเพื่อเงินนั้น ต้องรอจนกว่าจะได้เงินเสียก่อนจึงจะรู้สึกพอใจ ถ้าทำงานเพื่องานพอลงมือทำก็พอใจแล้วและเป็นสุขทันทีส่วนเงินนั้นก็ไม่ไปไหนเสียท่านพุทธทาสภิกขุ สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ